ความเชื่อและสิ่งลึกลับต่างๆยังฝังอยู่ในรากเหง้าของคนไทยนับจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันซึ่งก็เหมือนกับครอบครัวนี้ครอบครัวที่สืบทอดร่างทรงมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นซึ่งลูกสาวคนโตของบ้านจะต้องสืบต่อพิธีกรรมการรับร่างทรงจากบรรพบุรุษหากฝ่าฝืนแล้วล่ะก็ผลสุดท้ายคนเหล่านั้นจะต้องเจอกับความวิบัติชั่วชีวิต จันเป็นหญิงสาวที่จะต้องเข้ารับร่างทรงเป็นคนต่อไปเธอมีความรักที่ไม่อาจเป็นจริงได้แต่ด้วยหน้าที่ของลูกสาวคนโตที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ต่อมาจันได้เข้ารับพิธีสืบต่อร่างทรงจากบรรพบุรุษหลังจากนั้นมาเธอก็เป็นที่นับหน้าถือตาของหมู่บ้าน
Travis?
จันต้องคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ที่แห่งนี้มักจะใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมด้วยการใช้ไข่ไก่ถอดถอนสิ่งไม่ดีออกมาและเมื่อเป็นไปเช่นนั้นไข่ไก่ที่ตอกออกมามักจะมีแต่สิ่งไม่ดีออกมาด้วยในวันนั้นมีเด็กคนหนึ่งทำผิดกฎของหมู่บ้านเข้าไปวิ่งเล่นในป่าต้องห้ามท้ายหมู่บ้านส่งผลให้เด็กคนนี้โดนคำสาปร่างทรงจันได้ทำพิธีขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเด็กแล้วได้เตือนว่าอย่าเข้าไปเล่นตรงนั้นอีกถ้าไม่อยากตายจันไม่ได้มีแค่หน้าที่ไล่ภูตผีปีศาจเธอยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน ชาวบ้านมักจะแวะเวียนมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบูชาอยู่เสมอ ร่างทรงจันมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งชื่อน้องพลอย จันเลี้ยงน้องพลอยมาตั้งแต่พ่อแม่น้องพลอยเสียและน้องพลอยนี้เองคือผู้ที่ต้องสืบต่อร่างทรงต่อจากป้าจัน
Travis?
พลอยเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นหญิงสาวใสซื่อที่ไม่มีความลับใดๆแต่บางครั้งเธอก็อยากจะเที่ยวเล่นซนตามประสาวัยรุ่นพลอยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเธอมีชื่อว่าบัว บัวเป็นเพื่อนที่แสนดีและชอบทำอาหารมาให้พลอยอยู่เสมอเนื่องจากที่บ้านพลอยเป็นสำนักทรงป้าจันจะไม่ให้พลอยรับของกินจากใครทั้งนั้นพลอยจึงจำเป็นต้องทิ้งอาหารไป อีกหน้าที่หนึ่งของพลอยคือต้องนำของเสียจากการประกอบพิธีไปทิ้งที่ป่าช้า ซึ่งของเหล่านี้ดึงดูดสัมภเวสีบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดีมีหลายครั้งที่พลอยสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านเช่นเหมือนสิ่งของในบ้านขยับเองหรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆและยังถูกป้าจันสั่งห้ามไม่ให้ออกจากห้องเวลากลางดึกอีกด้วยวันหนึ่งบัวและพลอยได้มานั่งเล่นที่ท่าน้ำ
Travis?
มันทำให้พวกเธอเกิดคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งตอนวัยเด็กแต่ก็ต้องตกใจเมื่ออยู่ๆตุลเพื่อนในวัยเด็กก็โผล่มาตุลเพิ่งย้ายกลับมาอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงเมื่อคุยกันเสร็จตุลก็เดินไปส่งพลอยที่บ้านป้าจันดูเหมือนจะไม่พอใจนักตัวตุลเองนั้นแอบชอบพลอยมานานแล้ว แล้วความรักของทั้งคู่ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ส่วนป้าจันนั้นเป็นห่วงพลอยและพูดย้ำถึงหน้าที่ที่พลอยต้องรับผิดชอบ พร้อมทั้งเล่าย้อนไปถึงความผิดพลาดที่พ่อแม่พลอยเคยทำจนต้องพบกับจุดจบที่ไม่ดีนัก พลอยเดินร้องไห้ออกมา เพราะเธอไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่ของเธอตายยังไง ป้าจันบอกว่าเด็กสาวแบบพลอยไม่ควรรับรู้เรื่องมัวหมองแบบนี้ พลอยมีหน้าที่รักษาความบริสุทธิ์ไว้ และมีหน้าที่ไถ่โทษให้กับความผิดของพ่อแม่ที่ได้ก่อเอาไว้ในอดีต พลอยจึงถามกลับไปว่า ด้วยการเป็นร่างทรงต่อจากป้าใช่ไหม แต่ป้าจันกลับบอกว่าต่อจากแม่ของเธอต่างหาก เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับครอบครัวแน่ๆ ต่อมาพลอยได้เข้ารับพิธีรับร่างทรงตามวันเวลาที่กำหนดเอาไว้ พลอยอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวด้วยน้ำมนต์จากนั้นก็นำเครื่องเซ่นต่างๆ ไปถวายที่แท่นพิธีในป่าท้ายหมู่บ้าน ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี วันต่อมาเธอได้บังเอิญเจอกับตุล ทั้งคู่หยอกล้อเล่นกันตามประสาคนมีความรัก พลอยซ้อนรถจักรยานไปกับตุล และก็มานั่งคุยกันระหว่างทาง พลอยถามตุลไปว่าถ้าขออะไรได้สักอย่างอยากจะขออะไร คงขอให้เป็นแบทแมนละมั้ง ก่อนจะหัวเราะออกมา แล้วถามพลอยกลับ พลอยจึงตอบว่าอยากปลุกคนที่ตายแล้วขึ้นมาเพื่อถามเขาว่าโลกที่พวกเขาไปอยู่มีอิสระมากกว่านี้ไหม ตุลจึงถามต่อว่าพลอยไม่กลัวหรอ ในตอนนั้นทำให้รู้ว่าปลางผู้หญิงที่อยู่ในบ้านของพลอยนั้นจริงๆแล้ว เธอเป็นวิญญาณที่มาอาศัยอยู่กับพลอยและป้าจัน แต่ปลางไม่สามารถสื่อสารอะไรได้ เมื่อพลอยกลับมาถึงที่บ้าน เธอก็โดนป้าจันถามยกใหญ่ว่าเมื่อกลางวันหายไปไหนมา แต่พลอยก็เลือกที่จะโกหก แต่ดูเหมือนป้าจันก็พอจะเดาออก ตัดภาพมาที่บ้านของบัว แม่ของบัวใช้เธอให้เอาของไปให้แม่ของตุล ส่วนบัวเองนั้นแอบชอบตุลมานานแล้ว และยังแอบเก็บรูปตุลเอาไว้ ส่วนพลอยนั้นได้นำของมาเซ่นไหว้เพื่อทำพิธีให้เสร็จสมบูรณ์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตุลแอบดูอยู่ ขณะที่ตุลเดินกลับบ้านก็เจอเข้ากับบัว ทั้งคู่เลยแวะนั่งคุยกัน ตุลถามบัวว่าเคยมีใครเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านไหม ที่ที่ป้าจันเอาของเน่าเสียไปทิ้ง แล้วบัวเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม บัวตอบว่าแม่บัวเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าใครเข้าไปเล่นบริเวณนั้นก็ต้องเจอดี วันต่อมาตุลพลอยและบัวกำลังนั่งทำกระทงเพื่อไปลอยกระทงกันคืนนี้ บัวสังเกตดูพฤติกรรมของตุลและพลอย เธอก็ได้รู้ว่าทั้งคู่คงมีใจให้กันไม่น้อย ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คืนวันลอยกระทงทุกอย่างดูคึกคืน ทุกคนต่างพากันสนุกสนานทำบุญร่วมกันลอยกระทงร่วมกัน แต่แล้วจู่ๆก็เกิดสุริยุปราคาทำให้คนในงานแตกตื่น ปกติแล้ววันลอยกระทงจะเป็นคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง ส่วนพลอยก็มีท่าทางที่แปลกไป เธอได้ขอตัวกลับบ้านทันที พอมาถึงก็เจอป้าจันที่จ้องมาที่เธอ เพราะคืนนี้เธอต้องเข้ารับพิธีเป็นครั้งสุดท้าย ขณะทำพิธีพลอยได้เจอกับผีตนหนึ่งร่างสูงใหญ่ มันทำให้เธอตกใจจนต้องถอยออกมา แล้วก็มีเสียงเรียกจากตุลเพื่อดึงสติเธอเอาไว้ ตุลแอบตามพลอยมาตั้งแต่ออกจากงาน พลอยเล่าให้ตุลฟังว่า เธอเชื่อเสมอว่าสิ่งที่เธอกำลังทำคือการไถ่บาปให้พ่อแม่ เธอไม่เคยตั้งคำถามหรือสงสัยและหวังว่าสักวันป้าจันจะเล่าความจริงให้เธอฟัง เธอรู้สึกอึดอัดและอยากมีชีวิตอิสระเหมือนคนอื่นๆ เช้าวันต่อมาขณะที่ตุลนอนหลับอยู่ บัวได้เข้ามาปลุกเขาเพื่อชวนไปเก็บดอกบัวไปฝากพลอย ระหว่างที่ตุลเก็บดอกบัวอยู่นั้น บัวก็ไม่พลาดโอกาสที่จะเข้าไปยั่วยวนตุล ซึ่งแน่นอนว่าตุลก็เคลิ้มไปด้วยและลงเอยกันที่ความลึกซึ้ง หลังจากวันนั้นก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น หลังจากที่ตุลตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในป่าและรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างวนเวียนอยู่รอบตัวเขา เขาหวาดกลัวเป็นอย่างมากและพยายามตั้งสติ แล้วตุลก็ได้ยินเสียงพลอยเรียก เธอเรียกตุลจากทางด้านหลัง จากนั้นพลอยก็เดินนำตุลไปยังแท่นพิธีในป่า แล้วนำของเซ่นไหว้มาให้ตุลกิน หลังจากกินไปแล้ว ตุลก็ล้มลงและอาเจียนออกมาอย่างหนัก เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่พลอย แต่กลับเป็นป้าจัน ตุลตกใจและสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน ตุลแยกไม่ออกว่านี่คือความฝันหรือความจริง พอเมื่อดูที่เท้าก็พบว่าเท้าเปื้อนโคลนเหมือนเพิ่งกลับมาจากข้างนอก เช้าวันต่อมาขณะที่พลอยทำกิจวัตรประจำวันอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ในห้อง เมื่อเดินเข้าไปดู เธอก็พบกับหีบเล็กๆวางอยู่ เพื่อคลายความสงสัย เธอรีบเปิดออกดู ก็พบกับภาพถ่ายแม่กับป้าจันและรูปชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ด้านหลังมีข้อความว่า เธอคือจันดวงเดียวในดวงใจ พลอยยังไม่ทันจะสำรวจกลองเสร็จ ป้าจันก็กลับมาพอดี ทำให้พลอยตกใจและรีบหลบไปทางหน้าต่าง ภาพตัดกลับมาที่บัวและตุล ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก ตุลคอยหลบหน้าบัว และเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกัน ตุลก็เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์กับบัว นั่นทำให้บัวเสียใจมาก ส่วนพลอยพักหลังๆก็เอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้าน จนในที่สุดเธอทนไม่ไหว จึงลุกไปบอกกับป้าจันว่า เธอไม่อยากทำพิธีบ้านี่แล้ว ป้าจันไม่พูดอะไรแต่กลับหันมาตบหน้าพลอยอย่างแรง แล้วหนังก็ย้อนไปตอนที่พลอยยังเด็ก ป้าจันได้พาพลอยไปกราบไหว้ศาลท้ายหมู่บ้าน และบอกว่านั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาพวกเรา ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน พลอยตัดสินใจมาปรึกษาตุล เขารับปากว่าจะช่วยพลอยในพิธีรับร่างทรงที่จะมาถึงในคืนนี้ พลอยซาบซึ้งในน้ำใจของตุล เมื่อทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้น จึงเผลอใจให้กันในที่สุดโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำของทั้งคู่นั้นถูกบัวจับจ้องอยู่ เมื่อถึงเวลาทำพิธี พลอยตัดสินใจทิ้งของเซ่นไหว้ระหว่างทางเดินเข้าพิธี แถมยังเหยียบซ้ำด้วยความโกรธแค้น และเดินเข้าไปทำลายศาล แล้วตุลก็โผล่มาช่วยเธอตามที่ได้นัดหมาย พลอยเธออยากท้าทายอำนาจสิ่งลี้ลับ จึงปฏิเสธรับร่างทรง แถมยังจูบกับคนรักกลางศาลและมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันตรงนั้น โดยไม่เกรงกลัวหรืออับอายต่อภูตผีใดๆ บัวที่แอบตามทั้งสองมาตั้งแต่แรกก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้าจัน แต่เมื่อบัวไปถึงก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าป้าจันเปลี่ยนร่างกายเป็นผีตนใหญ่ ร่างกำยำน่ากลัว แต่เธอก็ตั้งสติบอกกับป้าจันว่าสองคนนั้นอยู่ที่ศาลท้ายหมู่บ้าน ป้าจันรีบไปที่ศาล ส่วนตุลกับพลอยหลังจากเสร็จกรีดรักกันแล้วก็กำลังจะจุดไฟเผาศาล แต่ก็มีลมพัดเข้ามาอย่างแรงทำให้เทียนดับลง ป้าจันมาถึงพอดี ตุลได้ต่อว่าป้าจันว่าป้าจันหลอกลวงทุกคน ป้าจันไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ป้ามันก็แค่คนเลี้ยงผี พูดจบตุลก็ถูกจู่โจมด้วยอะไรบางอย่างจนล้มลง เมื่อป้าจันสุดอดกลั้นจึงลั่นวาจาไปว่า ฉันคือคนฆ่าพ่อแม่ของพลอยเอง นางย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง ป้าจันเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่พลอย แต่แล้ววันหนึ่งป้าจันกลับไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคู่หมั้นของน้องจนตั้งครรภ์ แต่ถึงอย่างนั้นน้องสาวก็ไม่ยอมยกชายคนรักให้ เพราะยังไงป้าจันก็ต้องสืบทอดร่างทรงอยู่ดี หากมีคนรักก็ถือเป็นการฝืนกฎ ต่อมาแม่ของพลอยก็เข้าพิธีแต่งงานโดยไม่สนใจความรู้สึกของพี่สาว ด้วยความแค้นใจป้าจันตัดสินใจทำแท้งด้วยตัวเอง และมอบทั้งกายทั้งใจให้แก่เจ้าแห่งภูตผีและวิญญาณ หลังจากนั้นแม่ของพลอยก็ได้ให้กำเนิดพลอย ป้าจันได้สังหารพ่อและแม่ของพลอย และได้นำเถ้ากระดูกไปให้เหล่าภูตผี แล้วรับพลอยมาเลี้ยงเอาไว้ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ตุลได้สติ เอาไม้ฟาดไปที่หัวของป้าจันอย่างแรงจนเธอสลบไป ทั้งสองกำลังจะหนีไป แต่พลอยก็มีอาการแปลกๆ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง จากนั้นเธอก็พูดเป็นเสียงของป้าจันว่า อยากเห็นไหมว่าคนเลี้ยงผีเขาทำอะไรได้บ้าง พลอยโดนป้าจันควบคุมให้เข้าไปทำร้ายตุลด้วยมือของเธอเอง เธอนำหมุดมาปักตามแขนตามขาของตุล แล้วนำเครื่องเซ่นไหว้มาให้ตุลกิน จนเขาก็อักเลือดแล้วแน่นิ่งไป บัวที่ตามมาเห็นเหตุการณ์ก็ร้องกรีดแล้ววิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว พลอยตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตุลได้เสียชีวิตไปแล้ว ป้าจันที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายพลอยก็ต้องชะงักเมื่อเห็นร่างผีคนรักปรากฏขึ้น และบอกให้เธอพอได้แล้วป้าจันถอยหลังไปด้วยความหวาดกลัวทำให้ไปชนเข้ากับเชิงเทียนที่กำลังลุกโชน เกิดไฟไหม้ศาลขึ้นทันที หลังจากเหตุการณ์วันนั้นแกก็กลายเป็นคนเสียสติ เมื่อเหตุการณ์สงบลงหนังก็ได้เฉลยว่าเด็กที่มาอยู่กับพลอยและป้าจันนั่นก็คือลูกของป้าจันที่แกได้ทำแท้งไปตอนนั้น แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถ้าชอบการสปอยหนังของเราแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้บาย